โม่จิรัฏฐ์โพสต์ภาพนี้กลางสตอรี่ไอจีรู้เลยว่ารักมาก ล่าสุดหนุ่มนีโม่ จิรัฏฐ์หนุ่มหล่อ นักกีฬามอเตอร์ครอสไทยแลนด์ซึ่งล่าสุดอาจจะแพ้สนามที่ 2 ไปอย่างน่าเสียดาย เพราะไม่ได้มีเวลาฝึกซ้อมเท่าที่ควร แต่ก็ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้ก็ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ รวมไปถึงแฟนคลับของสาวเบสรักวนีคำสิงห์ยังส่งดอกไม้ อาหาร food support มากมาย ไปให้หนุ่มนีโม่เพื่อเป็นการให้กำลังใจและเป็นการปลอบใจ อย่างล่าสุดหนุ่มนีโม่เองก็ได้โพสต์ภาพใหม่ลงสตอรี่ IG ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยเลยทีเดียว เพราะเป็นภาพที่หนุ่มนีโม่รักมากที่สุด ซึ่งทุกคนยังไม่ต้องตกใจว่าเป็นสาวที่ไหนหรือเปล่า แต่เป็นรถหรูของหนุ่มนีโม่นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าหนุ่มนีโม่เคยโพสต์กับรถคันนี้มาแล้วนั่นเองค่ะ โดยเป็นรถ BMW สีเขียวนีออน แต่ดูเหมาะสมและดูหล่อเท่เหมือนกับหนุ่มนีโม่อย่างมากเลยทีเดียว แบบนี้จะไม่ให้ทุกคนชื่นชอบหนุ่มนีโม่ได้ยังไงกัน แม้กระทั่งสาวเบสยังบอกกับทุกคนว่าหล่อจริงตรงปกเพราะดูขาว สูง เหมือนอาบน้ำวันละ100 รอบอย่างนั้นล่ะค่ะทุกคนค่ะ ฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาร่วมติดตามและชื่นชอบรวมไปถึงมาชง ให้หนุ่มนีโม่และสาวเบสได้มาถ่ายคลิปวิดีโอและมาไลฟ์คู่กันอีกสักครั้ง คงจะเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจ พี่น้องก็พี่น้องไม่เป็นไรแต่ขอจิ้นไปก่อนได้ไหมคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งหนุ่มนีโม่และสาวเบสรักวนีคำสิงห์เสมอนะคะ ขอขอบคุณนีโม่ จิรัฏฐ์และเบสรักวนีคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ